เสี่ยวเฉียวหรือน้องตุ้มนะครับตัวละคร PVE สุดตึงนะครับที่จะมาใช้ในคอนเทนต์ตีไฮดราหรือว่าตีบอสได้อย่างสุดโหดเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงแนวทางการเล่นตัวละครตัวนี้นะครับว่าควรจะต้องเซตของยังไงบ้างนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในคอนเทนต์อะไรได้บ้างคร่าวๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ Pay to Win Top Up ร้านเติมเงินเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมจะดูแลและให้บริการเพื่อนๆอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ แฟนเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ Official ที่มีระบบเติมเงินอัตโนมัติ ไม่ต้องกังวลเรื่องการรอคิวอีกต่อไป โดยทางร้านจะมีเกมให้เลือกมากมายแบบเบิ่มๆ อย่าลืมใส่โค้ด POND ตัวใหญ่เพื่อสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ ugphone แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มระบบ auto หรือ AFK เกมต่างๆ ได้อย่างง่ายและสะดวกมากขึ้น โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะจะใช้ระบบ CloudPhone ที่เปรียบเสมือนการออนไลน์โทรศัพท์มือถืออยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok เวอร์ชันต่างๆ กระบี่เย้ยยุทธจักรโยกังโมบายและเกมอื่นๆอีกมากมาย ugphone จะเข้ามา support ในเรื่องของการออนไลน์ในจุดนี้ได้เต็มที่โดยที่เราไม่ต้องออนเองอีกต่อไป ราคาเริ่มต้นเฉลี่ยเพียงแค่วันละ สิบ บาท มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย แต่ยิ่งใช้เวอร์ชันสูงยิ่งเล่นได้ลื่นและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ใครสนใจบริการแบบไหนสามารถติดต่อผ่านทาง description ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมปอนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม SevenKnightsReBIRTH วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวละครน้องตุ้มนะครับ หรือว่าเสี่ยวเฉียว หรือวิกตอเรียอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆผมก็เรียกกันมาแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในเรื่องของแนวทางการทำของสวมใส่หรือว่าเอาไปเล่นใน dungeon อะไรได้บ้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นเอ่อตัวละครที่เอาไว้เล่นในคอนเทนต์ PVE เป็นหลักนะฮะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักน้องกันก่อนเลยมา ดูที่ภาพอัศวินเนี่ยแหละครับจะเห็นชัดที่สุดนะฮะตัวละครตัวนี้นะครับจะออกมาในรูปแบบทองล่างนะฮะอย่างที่บอกนะครับจะเล่นเป็นคอนเทนต์ PVE ซะส่วนใหญ่นะฮะโดยตัวละครตัวนี้นะครับจะอยู่ในทวีปไอชาอ่ะเมื่อกี้หาตั้งนานอยู่ในดินแดนจักรพรรดิตะวันออกนะครับมากดเข้ามาดูที่ตัวละครของน้องกันนะครับเรามาทำความรู้จักน้องกันก่อนนะครับ skill ธรรมดานะครับตีตีเดี่ยวนะฮะเพิ่มจากร้อยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณอัพ skill skill ที่สองนะครับจะเป็น skill เดี่ยวอีกเช่นกันนะครับแต่ว่า skill เนี้ยจะสร้างความเสียหายไม่สนป้องกันอ่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนะครับแล้วก็เมื่อเกิดความเสียหายจุดอ่อนนะครับหรือโจมตีติดจุดอ่อนเนี่ยจะสร้างความเสียหายไม่สนป้องกันเพิ่มขึ้นเท่ากับ สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ถ้าอัพ skill จะเพิ่มเป็น สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทรวมถึงขจัด debuff สองอันให้กับพันธมิตรทั้งหมดอีกด้วยนะครับอืมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูดีเนาะไม่สนป้องกันเนี่ยจะคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับถัดมาครับเป็น skill ที่สองนะฮะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดสองคนนะฮะต่อเนื่องสาม turn เลยแล้วก็ศัตรูเดี่ยวนะครับเป็นการโจมตีศัตรูเดี่ยวเช่นกันสร้างความเสียหายไม่สนป้องกัน สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทรวมถึงเวทเบาบางต่อเนื่อง ห้า turn นะฮะ คุณคุณไหมคล้ายๆกับเอสปาด้านะฮะ เอสปาด้าก็จะมีการโจมตีเป็นเวทเบาบาง ห้า turn เหมือนกัน แต่ผมจำไม่ได้ว่าให้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ โดยน้องเอ่อน้องตุ้มของเราขออนุญาตเรียกน้องตุ้มแล้วกันนะครับ จะให้ความเสียหายเวทเบาบางอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่สนป้องกัน สี่สิบ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะให้แค่พันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุด สอง คนเท่านั้นนะครับ อย่าลืมเนาะ เมื่อ ซี หก นะครับ จะเพิ่มความเสียหาย critical สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม turn อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็ ยิ่งถ้าคุณมี C สูงมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่ง ค่อนข้างดีนะ แรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับ อืม เอาไปยืนคู่ปาสคาวนี่คือยิงขี้แตกไส้ไหลแน่นอนนะฮะ มาต่อกันที่ passive ครับ passive นะครับ จะคุ้มกันอัมพาตต่อเนื่อง สอง turn นะฮะ แล้วก็โจมตีธรรมดาก็จะเป็นการเพิ่มอ่า turn ของการป้องกันอัมพาตนะเขาถึงได้เรียกกันว่าวิกตอเรียอัปเกรดนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ทดแทนวิกตอเรียได้ใน content ดันไฮดรานั่นเองนะฮะ ถัดมาครับ เมื่อ skill ของตัวเองทำงาน หนึ่ง ครั้งนะครับ จะได้รับโล่ป้องกันเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทผู้ร่าย ดังนั้นยิ่งคุณมีพลังโจมตีเวทสูง แล้วน้องออก skill นะฮะ ยิงเวทเบาบาง หรือจะยิง skill damage ก็ได้ คุณก็จะได้โล่ป้องกันทำให้ตัวละครในทีมของเราเนี่ยถึกขึ้นอีกเนาะ แล้วก็ตัวของน้องเองเนี่ยจะมีการเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทเป็นอ่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเกิดอัพ skill ก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อ ซี สอง นะครับ จะเพิ่มอัตราจุดอ่อน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา อ่า แต่ว่าอันนี้มันจะไม่เอาไปรวมกับ stat หลักของเขานะฮะ ดังนั้น อ่า เรา เรา เราคิดแยกนะครับ เออ เราคิดแยกตัวจุดอ่อนของน้องด้วยเนาะ จะได้เอาค่า stat ต่างๆไปลงส่วนอื่น อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ skill ทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยว เอ่อ เอฟเฟกต์หรือตัวอย่าง skill นี้อาจจะไม่ได้เปิดให้ทุกคนดู เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันเนาะ ถัดมานะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของตัวข้ามขีดจำกัดกันก่อน อ่า ตัวข้ามขีดจำกัดนะครับ โดย ซี หนึ่ง ซี สอง ได้พลังโจมตีทั่วไปนะฮะ ซี สาม เนี่ยจะได้ เอช พี ซี สี่ ได้อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ ซี ห้า กับ ซี หก ก็เป็นพลังโจมตีทั่วๆไปเนาะ ส่วนในเรื่องของตัว skill ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า ซี หก เพิ่มอะไร อัพ skill ได้อะไรบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยทุกคนดูได้เลยนะครับว่าหลักๆเนี่ยตอน ซี สี่ เนี่ยมันจะได้อัตราจุดอ่อนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเรามีตัว skill จาก passive อ่าที่เป็นตัวเพิ่มอัตราจุดอ่อนอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณได้ ซี สอง มาแล้วนะ ตอนนี้เกมมันแจกเนาะจากกิจกรรม ถ้าเกิดคุณ ซี สอง เมื่อไหร่คือจุดอ่อนคุณทิ้งได้เลยครับ ไม่ต้องทำ เพราะว่าเวลาเราลง dungeon ต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีบิสกิตเนี่ย จุดอ่อน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือจบนะฮะ ทุกอย่างคือดีเยี่ยม งดงาม สดใสแน่นอน มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่กันบ้างครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ อย่างเดียวที่ผมจะแนะนำเลยคือเซตไฮดรานะครับ หรือว่าตัวเซตที่ชื่อว่าผู้ล้างแค้นนะฮะ มันจะมีการเพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงปริมาณความเสียหายต่อบอสเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ option หลักของอาวุธเนี่ย เอาที่ทุกคนมีละกันนะฮะ อันนี้เป็น option ที่ผมคัดมาแบบ ง่อยๆหน่อย อาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะว่าตัวอื่นใส่อยู่ ผมขี้เกียจสลับของไปสลับของมา ดังนั้น ออปชันหลักที่ผมจะแนะนำนะครับจะมีอัตรา cri กับตัวความเสียหาย cri นะฮะหรือว่า cri dam นั่นเอง ส่วนออฟหลักเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะอัตรา cri เสียหาย cri พลังโจมตีอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ มาดูที่ ชุดเกราะกันบ้าง ชุดเกราะนะครับตัวออปชันหลักเนี่ยแน่นอนครับพลังโจมตีแน่นอนนะฮะส่วนออปชันหลักก็จะเป็นอะไรก็ได้ครับเสียหาย cri cri dam ตัวพลังโจมตีอะไรประมาณนี้ถึงจะถ้าอยากให้มันสวยจริงๆก็จะออปชันประมาณนี้ละกันนะฮะส่วนแหวนนะครับอาจจะเป็นแหวนอะไรก็ได้เอาที่เพื่อนๆมีนะครับแล้วก็เอาตามที่ stat ของเราที่มันขาดอยู่เนาะตอนนี้ cri ผมอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม cri dam สองร้อยสี่อ่า stat ประมาณนี้นะทุกคนลอง pause ดูได้ อัตรา cri เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ดังนั้นผมก็เลยอยากให้มันมีโอกาสติด cri มากขึ้นอ่าผมก็เลยเอาตัวอัตรา cri สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาซ้อนแล้วก็เอาตัวแหวนห้าดาวที่เป็นปริมาณความเสียหายสีแดงๆอ่ะเออเอามาซ้อนให้มันมี damage แรงขึ้นอีกก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตัวของสวมใส่เสี่ยวเฉียวทีนี้เราทราบหมดทุกอย่างแล้วทั้ง skill ทั้งอุปกรณ์สวมใส่ทั้งตัว stat ที่ได้จากการข้ามขีดจำกัดเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์จริงนะครับที่ผมจะเอาไปเล่นเนาะอ่าผมจะเอาไปเล่นทั้งหมดสองเรียกว่า สองที่ด้วยกันนะฮะไอตัวปราสาทคริสเนี่ยยังไม่ได้ลองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมมองว่ามันจะมีแค่สองที่ที่ เล่นได้นะครับแบบหลักๆเลยนะก็จะมี dungeon ที่เป็น raid Hydra นะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นบอสน่องไก่หรือว่าจะเป็นพวกบอสเงาที่ใช้การโจมตีเป้าเดี่ยวที่เป็นความเสียหายเวทอันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าอันนั้นผม ไม่ได้ทำของตัวอื่นไว้ก็เลยอาจจะไม่ได้ลองให้ดูที่ผมจะพาไปลองนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเนี่ยจะมีอยู่แค่สองที่ก็คือดัน raid นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นน้องไก่ละกันเดี๋ยวเรามาดูดัน raid กันก่อน easy มากๆ นี่ ต่อสู้ซ้ำเนี่ยตอนนี้ผมต่อสู้ซ้ำไอ เดี๋ยวผมปิดให้ดูเลยละกัน ขออนุญาต เวลาสักครู่หนึ่งขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ มี drop อะไรบ้างไหม ของกีกี้นะ ยังไม่ drop อ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูเลยแล้วกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่การต่อสู้ซ้ำนะครับเอาง่ายๆเลยนะทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากครับเราแค่เปลี่ยนตัวเตียวเซี่ยวเนี่ยอ่าเตียวชื่ออะไรนะเอาลูกตุ้มแล้วกันเรียกว่าน้องตุ้มแล้วกันเสี่ยวเฉียวนะครับเสี่ยวเฉียวนะหรือน้องตุ้มขออนุญาตเรียกน้องตุ้มอีกทีหนึ่งเนาะก็เอามาแทนวิกตอเรียได้เลยนะครับแล้วก็วางตำแหน่งแบบนี้ทั่วๆไปเวลากดต่อสู้ซ้ำ แค่นี้เลยครับ อ่าเบิร์ดบิสกิตก่อนอ่าฉีดเดียวตายเลยนะอ่าแล้วก็ตัวพิธีทรงเจ้านะครับหรือว่าไอตัวล้าง debuff ถ้าเกิดว่าคุณไม่ล้าง debuff ของตัวไฮดราเนี่ยมัน ผมลองแล้วนะมันตุยอ่าแล้วเราก็ run skill บนของดีน่าเพิ่มความเสียหายลดป้องกันยิงจุดอ่อนนะครับหรือว่ายิงเวทเบาบางแล้วก็ยิงปัสคาวให้ไส้แตกแค่นั้นจบเลยแต่ในกรณีที่ปัสคาวของคุณไม่แรงพอนะครับแล้วมันเหลือ damage ขี้ปิ้วอีกนิดนึงคุณสามารถเอา skill ล่างนะครับเพื่อนๆสามารถเอา skill ล่างนะที่มันเป็น skill damage ของเจ้าตัว น้องตุ้มเนี่ยยิงเพื่อปิดท้ายได้นะครับก็เดี๋ยวผมไปกดลองให้ดูแล้วกันว่าภาพมันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวออกไปจะเปิดของให้ดูนะเออยังไม่ได้เปิดของให้ดูเลยว่า stat ประมาณไหน เนี่ยเราเข้ามาปุ๊บ buff บิสกิต อ่า พลังโจมตีมันมีสองตัวอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีแค่ตัว น้องตุ้มกับพี่ปาร์ต อ่า เราบิสกิตเสร็จปุ๊บ เราล้าง buff ก่อน อ่า แล้วก็สร้าง เอ่อ เรียกว่าอะไร เพิ่มพลังป้องกันด้วย ตัวละครเราจะได้ยืนนานๆ คือผมเคยลองใช้แล้วเว้ย แล้วทีเนี้ย เอ่อ ไฮด้ามัน มัน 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 มันมีโอกาสโซะไอ้น้องตุ้มเราตาย เพราะว่ามันบางมาก เออ มันโดนลดเกราะป้องกันค่อนข้างเยอะครับ อ่า แล้วเราก็ลดเกราะฝั่งตรงข้าม อ่า รวมถึงเพิ่มพลังโจมตีให้กับฝั่งตัวเอง อ่า หลังจากนั้นก็จะใช้เวทบาง อ่า เดี๋ยวดูซิ damage เท่าไหร่ โซะไปก่อนหนึ่งทีปุ๊บ นี่ ห้าหมื่นสอง แล้วได้โล่ เราไม่ต้องกลัวตายเลยครับ อ่า เพราะว่ามันได้โล่จากตัวน้องตุ้มด้วย ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะ แล้วก็ยิงปานครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ทีเดียวแต่ไม่ตาย อ่า แล้วก็ปิดจบประมาณนี้นะครับ คือ ของสวมใส่หรือวิธีแนวทางการเล่นเนี่ย จะอยู่ประมาณนี้โดยคร่าวๆนะครับ เลื่อนมาเหลืออีกขี้ปิ้วหนึ่งอ่า เราสามารถเอาตัวไอเนี่ยยิงจบปิดท้ายได้นะฮะ อ่า ยิงจบปิดท้ายได้ก็คือเรียกว่าอะไร เอาตัว skill ล่างอ่ะของตัวน้องตุ้มอ่ะยิงจบปิดท้ายได้ก็สามารถทำให้มันตายได้โดยแบบ ไม่น่าจะยากเท่าที่ควรนะครับ เอ่อ ลืมบอกทำไมมันถึงยิงไม่ตายของผมนะ ของผมผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาไปเล่นน้องไก่มา เออ ตอนอัดคลิปก่อนก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยผมลืม ผมไปใช้เป็นจุดอ่อนเพื่อเอาไปเล่นน้องไก่ให้ทุกคนดู แต่ว่า stat ปกติเนี่ย ของปาสคาวเนี่ย จะใช้เป็น crit dam อีกอันนึง มันก็จะยิงตายจบ turn พอดีประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวรีน่าเนาะ ไม่มีอะไรนะ ที่เหลือของง่ายๆครับทุกคน เล่นบล็อก เนี่ยลูซี่ผมยังไม่ใส่แหวนเลย ก็เล่นของแบบง่ายๆ ที่เหลือทุกตัวไอ้สามตัวซ้ายเนี่ยก็จะเล่นเป็นถึกไปเลย น้องตุ้ม stat คร่าวๆก็เมื่อกี้ผมก็พาไปดูมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัววินดี้อ่ะประมาณเนี้ยศักยภาพด้านล่างไม่ได้สูงมาก ทุกคนสามารถใช้ยอนจีแทนได้เนาะผมคิดว่าถ้าทุกคนบิ้วของดีๆ ผมว่ายอนจีน่าจะปิดจบได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งคอนเทนต์นะฮะ แน่นอนว่า เขาคือน่องไก่ อ่า จบภายใน สิบหก turn ครับ แบบการันตีได้เลยนะ นี่ เข้ามาเลย ฝึกหัด อันนี้คือจบการันตีนะครับ สิบหก turn ถามว่ายากไหม ก็จริงๆ เนี่ย หลายๆ คนอาจจะมองว่ายากนะ ในช่วงก่อนที่จะมีไอตัวเตียวเซี่ยวเนี่ย ไอไอเสี่ยวเสี่ยวเฉียวเนี่ย เออ ไอน้องตุ้มเนี่ย ผมว่าก่อนที่จะมีน้องเนี่ย สิบหก turn อ่ะ มันมีทั้ง อ่า ได้บ้างไม่ได้บ้าง มันก็เลยแบบ เออสำหรับผมผมมองว่ามันค่อนข้างยากนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากที่เรามีน้องเสี่ยวเฉียวแล้วนะครับ สิบหก turn เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากต่อไป แต่ข้อจำกัดคือคุณต้องมีชาญ อืม ชาญที่อัพ skill อ่า แล้วก็มิเลีย ซึ่งตอนนี้มันก็มี อ่า แพ็คนะครับ อ่า แพ็คขายอยู่ตอนนี้เนาะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Pay to Win Top Up นะครับ อย่าลืมกรอกโค้ด พี โอ เอ็น ดี พิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ สนับสนุนช่องของเรากันด้วยนะฮะ ถัดมาครับ อุปกรณ์ของชานเชลเลอร์ ง่ายๆ เซตบล็อกยืนถึกๆ โง่ๆ ส่วนวาเนสซ่านะครับ ไม่มีแหวนด้วยนะ ผมขี้เกียจใส่ เออ เพราะว่ามันมันยังไงมันก็เปิดแบบปิด สิบสอง turn ไม่ได้อะเออ ยังไงก็จบที่ สิบเอ่อสิบหก turn ผมก็เลยใส่แค่นี้ไปเลยเนาะ แล้วก็เน้นเป็นแบบ crit dam เอาให้มันแบบแรงๆหน่อยสำหรับวาเนส crit ร้อยอะไรเงี้ย อ่า ถัดมาจะเป็นมิเลียยืนถึกนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็เจ้าตัวน้องตุ้มเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวก็จะใช้เป็นยอนจี ผมจะเปิดนะครับ แล้วก็ตีให้เพื่อนๆดูแค่ในห้องแรกนะครับ ว่ามันจบ สิบสอง turn สิบหก turn เนี่ยมันจบยังไง อ่ะ skill เราจะเซตเป็นแบบนี้ครับ เปิดชานเชลเลอร์ก่อน ลดเกราะนะฮะ แล้วก็เวทบาง แล้วก็ยิงตุ้ม แค่นี้เลยนะฮะ เพราะว่าเวทบางนะครับ ในกรณีที่วานเนส ซี หก เนี่ย เวทบางนะครับ อ่าวานเนสเนี่ยปกติ ถ้าเกิดว่า ซี หก อ่ะออก skill อะไรมันก็ติดเวทบาง แต่ว่ามันทับกับตัวน้องตุ้ม ดังนั้นเราจะไม่ได้เล่นวานเนสอีกต่อไป เราจะเล่นเป็นตัวน้องตุ้มแทน มา เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าภาพของการเล่นน้องตุ้ม PVE จะเป็นยังไงในน้องไก่ เปิดมาครับ ลำยาวก่อน ไอ้น่องไก่เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าน่องไก่ ผมยังดูภาพไม่ค่อยออกว่ามันเหมือนน่องไก่ยังไง โอเค เราลดเกราะไปก่อนครับ กับไอตัวเวนนี่ โดนโซะมาหนึ่งหมัด ตีหนึ่งที อ่า ไม่สนป้องกันใส่เราหนึ่งรอบ แล้วเราก็สร้างโล่ให้กับน้องตุ้ม ทั้งทีม โบ๊ะเข้าไป ไม่ติดจุดอ่อน โอเค หกหมื่นห้า น่าจะพอได้อยู่ครับ แล้วทีนี้ค่อนข้างง่ายทุกคน ยิงปาร์ต ยิงปาร์ตตึงปาร์ตอะแค่นี้เลย มันอยู่ห้า turn เราซัดเลย โบม เข้าไป สี่แสน แล้วก็ยิงปาร์ตอีกรอบหนึ่ง แค่นี้เลยครับสำหรับแนวทางการตีน่องไก่ จบ easy แบบสวยๆ เนี่ย อันนี้ก็จะเสียไป สิบสอง turn อันนี้แบบการันตีเลยนะ ถ้าเกิดคุณทำจุดอ่อนร้อยได้ หรือว่าใกล้เคียงให้มากที่สุดเนี่ย โอกาสมันเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า หลังจากลำปาร์ตคราวล่างเสร็จปุ๊บ ลำปาร์ตคราวบนต่อ ตุ้ม แตกจบแค่นี้ easy มากๆนะฮะสำหรับการเล่น สิบหก turn เมื่อคุณได้น้องตุ้มมานะฮะ turn สองขออนุญาตไม่กดให้ดูแล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่ได้ทำของ เออ เดี๋ยวมันตุย เออ เซอินก็ไม่ได้ใส่แหวน ประมาณนี้เลยนะครับ สิบหก turn แบบง่ายๆนะฮะ แล้วก็ raid เนี่ยใช้แค่ one hit one shot เท่านั้น เออ skill แบบธรรมชาติ easy gaming เมื่อคุณมีน้องตุ้ม PVE คุณไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป อ่า เดี๋ยวผมเปิด stat ปาสคาวอีกทีนึงเนาะ stat ปาสคาวจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็บวกแหวนอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบห้า อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าลงดัน raid นะผมจะใช้อันนี้เป็น crit dam แทนเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ดัน raid ก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็น crit dam ก็หนึ่งฮิตแน่นอน แต่ว่าอันนี้ผมต้องการ burst จุดอ่อนให้มันติดด้วย ดังนั้นมันก็เลย อ่าอาจจะยิงไอ้ดันเรดไม่ตาย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไกด์แนวทางการเซตอุปกรณ์สวมใส่นะครับของน้องตุ้มหรือว่าเสี่ยวเฉียวของเรานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมอาจจะไม่ได้ไป test ในบอสเงาเนาะเอ่อตัวหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนเพราะปกติผมตีคายนะผมจำไม่ได้ว่ายอนฮีหรือว่าคาม่านะครับที่มันใช้โจมตีเดี่ยวเป็นเวทเอออันนี้จำไม่ได้จริงๆนะขออภัยนะครับก็ผมแบ่งกันคนในกิลด์ไงก็เลยไม่ได้ test ให้ดูนะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบแล้วมองว่ามีประโยชน์ก็ขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดไปของเกม Seven Knights Re:BIRTH ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้คงต้องบอกลาเพียงเท่านี้อย่าลืมพักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า